안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ BABYMONSTER กัน เพราะว่าในวันนี้แฟนๆนะครับไปรอสาวๆ ไปรอเด็กๆเนี่ยที่หน้าตึก วาย จี Entertainment และก็ได้เจอหนึ่งใน member ของ BABYMONSTER ที่หลายๆคนเนี่ยถามหาตลอดเลยนะครับนั่นก็คือโรรานั่นเอง ตอนนี้แฟนๆเจอโรราเดินเข้าไปที่ตึก วาย จี นะครับ แล้วก็ต่างออกมาบอกว่าโรรานั้นเท่มากๆเลย เป็นเด็กอายุยังน้อยแต่ว่าทำไมเนี่ยความแบบออร่าแห่งความ cool ความเท่ความหล่อเนี่ยถึงเยอะขนาดนี้นะครับ เดินเข้าตึกมาด้วยท่าที่แบบเท่ๆเลยสะพายกระเป๋าใบเดิมคู่ใจนะครับ แล้วก็สะพายแบบเป็นข้างเดียว ให้ feel รุ่นพี่ในโรงเรียนมัธยมมากๆ กางเกงก็เก๋นะครับสองสีกันไปเลยพร้อมกับเสยผมโค้งคำนับทุกคน แฟนๆที่เจอต่างยืนยันว่าโรรานั้นเท่มากๆ เตรียมรับตำแหน่งความเท่แห่ง BABYMONSTER กันไปเลยสำหรับใครที่เป็นเมนโรรานะครับ หรือว่าเป็นมัมหมี่น้องโรรา ตอนนี้เนี่ยน้องเข้าตึกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หาได้ยากมากๆเลยนะครับกับ moment ที่จะเจอโรราเนี่ยเข้าออกตึก เพราะว่าน้องก็เรียนหนังสืออยู่ แล้วก็ต้องใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนาน แต่ว่าวันนี้ได้เจอกันแล้วเรียบร้อยนะครับน่าจะเข้าไปเพื่อเตรียมสำหรับการเดบิวต์นั่นเองนะครับกับ BABYMONSTER นอกจากจะเจอโรราแล้วนะครับ วันนี้แฟนๆก็ยังเจอฮารัมอีกด้วย ฮารัมกับผมบลอนด์นะครับ ผมบลอนด์คู่ใจ แต่ว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนะครับแฟนๆเนี่ยลงคลิปวิดีโอมาดูเหมือนฮารัมนั้นจะเติมโคนผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีแบบว่าโคนดำขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ว่าปลายปลายผมกลางผมเนี่ยก็ยังเป็นสีบลอนบลอนอยู่ ล่าสุดวันนี้นะครับเจอแฟนๆปุ๊บเนี่ยโค้งคำนับทักทายด้วยการยิ้มแบบสดใส แล้วก็แฟนๆจับสังเกตได้นั่นเองนะครับว่าเหมือนจะไปเติมโคนผมมาแล้ว หรือว่าเตรียมตัวถ่าย concept photo สำหรับการเดบิวต์แล้วหรือเปล่า อันนี้ก็เดาๆกันไปนะครับ แต่น้องเนี่ยก็เอา hood คลุมผมไว้ เหมือนยังไม่อยากให้แฟนๆเห็นอะไรมากไปกว่านี้นะครับ ก็เพิ่มความตื่นเต้นให้ทุกคนเนี่ยได้ลุ้นขึ้นไปอีกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนสีผมเพิ่มเติมหรือเปล่าหลังจากนี้หรือว่าอะไรยังไง ดูเหมือนว่าในวันนี้นะเนี่ยจะไม่ได้เจอเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเหมือนเป็นการนัดพบกันประชุมกันของ BABYMONSTER เลย เพราะว่าก็มีแฟนๆที่ได้เจอกับรุกะ ชิกิต้า แล้วก็พาริตาเข้าตึก วาย จี กันด้วย ต่างชาติไลน์ทั้งสามคนก็มาพร้อมกับความสดใสแล้วก็ทักทายแฟนคลับเหมือนเดิมเลยนะครับ มีการยกมือไหว้สวัสดีด้วยสำหรับชิกิต้ากับพาริตา แล้วก็รุกะเนี่ยก็ทำด้วยเหมือนกันนะครับ เมื่อเห็นแทกุกลายทำเนี่ยญี่ปุ่นเขาก็ทำยกมือไหว้สวัสดีแฟนคลับเหมือนกัน พร้อมกับเดินเข้าตึกไปด้วยความสดใสร่าเริง พร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะไปเตรียมตัวเดบิวต์แล้วนั่นเอง เจอกันแทบจะครบทั้งวงเลยนะครับในตอนนี้บอกเลยว่าเร็วๆนี้เนี่ยมาแน่นอนป่าหยางจะต้องเตรียมประกาศคอนเทนต์อะไรออกมาแน่ๆนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับทุกคนแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER ให้แฟนๆได้ติดตามกัน ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง